ตามหัวหน้าฮงมาติดๆนะคะ <laughs> ทำเอาสาวก J-POP เนี่ยต้องกรีดร้องกันดังลั่นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รอต้อนรับหนุ่มคนนี้เมื่อล่าสุดนะคะมีภาพของยามะพี หรือว่ายามาชิตะนะคะ ดาราศิลปินหนุ่มคนดังชาวญี่ปุ่นลัดฟ้ามาเยือนที่ประเทศไทย โดยล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปนะคะอัปเดตขณะเดินเที่ยวในไทย พร้อมกับแคปชั่นบรรยายภาพว่า ผมมาเมืองไทยเพื่อถ่ายทำผลงานใหม่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงเมืองไทยแล้วตื่นเต้นมากๆเลย ก่อนที่จะติดแฮชแท็กปิดท้ายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะที่แปลได้ว่าฤดูร้อนแล้วก็อาหารไทย ผมชอบครับนะคะ ซึ่งจากคลิปเดินเล่นในเมืองไทยเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ก็กลายเป็นเอกลักษณ์ไปซะแล้วนะคะ ปรากฏให้เห็นในคลิปของยามะพีด้วยเนี่ยก็คือสายไฟคุณ ที่มันพันระโยงระยางกันไปหมดนะคะ ไม่ต่างจากที่เราได้เห็นกันในภาพของรัสเซลโครระหว่างลัดฟ้ามาถ่ายทำหนังใหม่ในไทย แล้วก็ได้มาเยือนกรุงเทพเพื่อท่องเที่ยวไปตามสถานที่ขึ้นชื่อ ในหมู่นักท่องเที่ยวหลายแห่งเมื่อปีที่แล้วค่ะ สำหรับยามะพีวัย 37 ปีนะคะก็เข้าวงการแล้วก็แจ้งเกิดภายใต้สังกัดปลุกปั้นนะคะอย่างบอยแบนด์ดังของญี่ปุ่น นั่นก็คือ Johnny and Associates นะคะตั้งแต่ปี 1996 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเขามีอายุเพียงแค่ 11 ปีเท่านั้น ร่วมงานกันมายาวนานมากนะคะมีทั้งผลงานเพลงแล้วก็งานแสดง ซึ่งรวมไปถึงฐานะสมาชิกวง News นะคะแล้วก็ยูนิต Kitty Gem รวมถึงศิลปินคู่พี่น้องกับก๊อปไมค์จากไทยนะคะเมื่อปี 2006 จนกระทั่งปลายปี 2020 ค่ะ จึงอำลาสังกัดปลุกปั้นนะคะเพื่อตามหาวัยฝัน ความฝันในวัยเยาว์ตั้งแต่ปี 2020 ยามะพีเนี่ยมีผลงานแสดงในระดับอินเตอร์ต่อเนื่องเลยค่ะ ทั้งซีรีส์ The Head นะคะแล้วก็หนัง The Man from Toronto ซึ่งกับไทยเรานั้นเนี่ยหนุ่มคนนี้เคยลัดฟ้ามาแล้วนะ แล้วก็มาเปิดโชว์เดี่ยวด้วยนะคะจัดเต็มเมื่อ 11 ปีที่แล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ